น่าอยู่น่าลงทุนมากค่ะ คอนโดใจกลางทองหล่อค่ะ ทองหล่อ สิบแปด นี่เอง ใครที่มองหาคอนโดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เองก็สบายสบาย หรือว่าต้องการลงทุนปล่อยให้เช่านะคะ ที่นี่นะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง The Clover นะคะ ทองหล่อ สิบแปด ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสวนสระว่ายน้ำ ฟิตเนสนะคะ หรือบรรยากาศโดยรอบที่มีความร่มรื่นนะคะ ทำให้อยู่แล้วเหมือน feel อยู่บ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ต่างๆ สระว่ายน้ำนะคะ ใครที่ต้องการคอนโดที่เดินทางสะดวกใกล้ บี ที เอส นะคะ หรือว่าใกล้มอสุดชิค หรือแม้จะแต่ว่าใกล้โรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ หรือว่าใกล้โรงเรียนนานาชาติค่ะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ เป็นคอนโดกลางทองหล่อที่น่าอยู่มากๆเลย ใครที่ตามหาคอนโดหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มีลิฟต์วิ่งกว้างๆ วันนี้เราอยู่ที่ The Clover ทองหล่อ สิบแปด นะคะ เป็นห้องขนาดหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ ใครที่ตามหานะคะ คอนโดกลางทองหล่อนะคะ มีวิวสวยๆนะคะ เป็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ นี่ค่ะ คอนโดใจกลางทองหล่อนะคะ ทองหล่อ สิบแปด ค่ะ วิวสวยๆกลางสระว่ายน้ำเลยค่ะ ไซส์นี้นะคะ เป็นไซส์หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะ มีตู้เย็น ไมโครเวฟ โซนครัวนะคะ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วใครที่ต้องการคอนโดนะคะ กลางทองหล่อนะคะ อยู่อาศัย ทำงาน หรือว่าจะซื้อเพื่อลงทุนนะคะ แนะนำคอนโด The Clover ทองหล่อ สิบแปด เลยค่ะ โซนห้องอเนกประสงค์นะคะ ดูทีวีนะคะ สบายๆมากๆค่ะ เรามาดูในห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ห้องนอนนะคะ วางเตียงขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ นอนสบายมากๆเลยนะคะ แถมมีหน้าต่างนะคะ ที่รับแดดรับวิวนะคะ ได้แบบไม่อึดอัดเลยค่ะ เตียงขนาดใหญ่นอนมากๆ ตู้เสื้อผ้าก็มีขนาดใหญ่ค่ะ แถมห้องน้ำนะคะ ยังเป็นห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ ใครที่ชอบห้องน้ำนะคะ ที่มีอ่างอาบน้ำ นอนแช่น้ำแบบสบายๆนะคะ แนะนำห้องนี้เลยค่ะ ห้องน้ำก็มีขนาดใหญ่กำลังดีนะคะ สามารถแต่งตัวในห้องน้ำได้ด้วยค่ะ เพราะห้องน้ำมีขนาดกำลังดีมากๆค่ะ ตู้เสื้อผ้าก็มีขนาดใหญ่มากๆเลย หรือว่าจะเป็นโซนห้องแต่งตัวนะคะ ก็มีขนาดใหญ่ค่ะ ตามหาคอนโดหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ แอร์สองตัวนะคะ ชุดรับแขกนะคะ ทีวี ไซส์ห้องที่มีขนาดกำลังดีนะคะ มีห้องนอนหนึ่งห้องนอน มีโซนรับแขก มีครัวนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ